สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งและส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ โอเค วันนี้มาช้าหน่อยนะคะนะคะ พักผ่อนนะคะ ตอนแรกว่าจะแบบลงคลิปอีกทีก็คือช่วงบ่ายหรือว่าเย็นๆนะคะ ก็วันนี้พักผ่อนเต็มที่นะคะ จากที่ลุยนะคะ งานทั้งงานส่วนตัวทั้งงานของช่องนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่ support กำลังใจเนาะนะคะ ส่งกำลังใจมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทุกคน topic ของเราวันนี้ค่ะ เดี๋ยวใกล้จะสงกรานต์แล้วเนาะนะคะหวังว่าทุกคนจะได้กลับบ้านมีความสุขช่วงเวลาดีๆกับครอบครัว แล้วก็ได้ออกท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าเราจะต้องแบบเหมือนกับ relax นะคะ กับความรู้สึกกับตัวเองปลดปล่อยนะคะ พลังงานนะคะ ต่างๆที่มันลบๆออกไป สูดหายใจได้รับพลังงานดีๆในทุกวันนะคะ แล้วก็เอาให้เต็มที่เลยกับสงกรานต์หยุดยาวปีใหม่ไทยนะคะ กับ topic ของเราค่ะ เรามาดูนะคะว่าสงกรานต์นี้นะคะ ใครจะมาสาดหัวใจใส่คุณแหมหรือว่าเขารอสาดหัวใจใส่คุณ รอเอาหัวใจมาให้คุณหรือเปล่านะคะ กับสองนุกสามน้องตุ๊กตานะคะ สามสี่ทำใจอาทำสมาธิให้นิ่งๆนะคะ เลือกไม่ได้ก็หยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งน้องตัวที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ ต้อนรับใกล้จะสงกรานต์แล้วนะคะ อีกไม่กี่วันเอง เรามาดูซิว่า สงกรานต์นี้ใครจะมาสาดหัวใจใส่คุณนะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อสารถึงน้องม้ายูนิคอร์นนะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ สงกรานต์นี้ใครจะมาสาดหัวใจใส่คุณคะ The Star สามเหรียญค่ะ Queen of Cups นะคะ เป็นราชินีถ้วย ธาตุน้ำ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะ สิบเหรียญค่ะ The Hangman ความรู้สึกนะคะ คุณอาจจะเจอกับเขาแล้วก็ได้นะคะ หรือ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ขออีกหนึ่งใบค่ะ ทำไมต้องเป็น The Hangman โอเค เขาคนนั้นเป็น The Sun นะคะ ตัวตนของคุณเป็นราชินีถ้วยธาตุน้ำ เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขานะคะ เป็นระดับผู้นำ ระดับ ซี อี โอ ผู้บริหารธุรกิจใหญ่เลยก็ว่าได้ เป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา หรือว่าระดับผู้นำก็ได้ เป็นคน popular มีเสน่ห์ friendly นะคะ ดูเท่ ดู ดูเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่ ดูเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว The Sun Passion ธาตุไฟนะคะ คนคนนี้หรือ หรือเขาธาตุไฟ หรือว่าคุณธาตุไฟก็ได้ น้ำกับไฟนะคะ สิบเหรียญค่ะ คนคนนี้มั่งคั่งร่ำรวยในตัวตนของตัวเองมากๆเลยนะคะ มีทรัพย์สมบัติมากมาย เป็นอสังหาแบบนี้ก็ได้นะคะ มีมรดก คือเป็นคนที่ฐานะดีนะคะ และก็เป็น เป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว The Hangman หมายถึง คุณอาจจะเจอเขาแล้วก็ได้นะคะ เหมือนกับ นิ่งๆห่างๆ หรือคุณเทจบจาก จบจากเขามาอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ พลังงานไพ่สวยงามมากๆเลย คนที่จะมาสาดหัวใจใส่คุณนะคะ เพราะว่าเขาไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดง่ายๆ อัศวินไม้เท้าผู้ซึ่งพร้อมลุยต่ออุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างทั้งมวลนะคะ เพื่อที่จะเข้ามา เดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เพราะว่าตัวตนของคุณนะคะ เป็นราชินีถ้วย มีความสวย มีเสน่ห์ อ่อนหวาน น่ารักนะคะ ดูเป็นคนที่แบบว่ามีอะไรในตัวตนของตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะเหมือนกัน และเซนซิทีฟเหมือนกัน เพราะฉะนั้น แต่คุณก็สามารถเทจบแล้วก็ตัดจบได้กับคนคนนั้นจริงๆเช่นกันนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนจิตใจดีมากๆ เขาจะชอบคุณมากๆค่ะ ช- ชอบมาก ชอบด้วยความรู้สึกดี ชอบด้วยความรู้สึกว่าอยากที่จะเดินหน้าจีบนะคะ และคนคนนี้มีความเป็น เป็นผู้ใหญ่มากๆ ถ้าคุณได้เจอกับเขา คุณจะรู้สึกว่าเขาแปลกไม่เหมือนใคร และเขาจะเดินหน้าความสัมพันธ์แบบเป็นผู้ใหญ่ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ดูที่การกระทำคำพูดระยะทางระยะเวลากับเขาคนนี้นะคะ เขาเป็นคนดูเป็นคนที่ทรงเสน่ห์ดูมีคุณวุฒิ วัยวุฒิ power ที่สูงกันกับคุณก็ได้นะคะ แล้วก็ เขาจะเข้ามาสาดหัวใจใส่คุณ เพราะเขาจะไม่ยอมสิ่งใดแม้มีอุปสรรคนะคะ เขาเป็นมี เขาเป็นคนที่มีการวางแผน แผนที่หนึ่ง แผนที่สอง แล้วก็มองการไกล นิ่ง มีความ มีความเป็นคนที่แบบมีเหตุผลนะ มีความชัดเจน แต่ก็ใช้ นิ่งจิต นิ่งเพื่อรออะไรที่มันคุ้มค่ากับการรอคอยได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเดอะซันด้วยนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ขอให้ถ้าได้เจอแล้วค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ให้เวลาเขาแล้วก็ให้เวลาเรานะคะ นี่คือพลังงานที่สวยงามมากๆ เขาดูดีมีเสน่ห์มากๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนที่ใจเย็นนะคะ เป็นคนที่สามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่างเลยทีเดียว สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปในระยะยาว เป็นคู่ชีวิตคุณได้ทีเดียวนะคะ ก็ขอให้ใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปนะคะ นี่คือ สงกรานต์นี้ใครจะมาสาดหัวใจใส่คุณนะคะ ไพ่สวยงามแล้วก็ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ น้องม้ายูนิคอร์นสีเขียวนะคะ เรามาดูซิว่า สงกรานต์นี้ใครจะมาสาดหัวใจใส่คุณ ใครจะมาสาดหัวใจใส่คนกองที่สองคะ ราชินีเหรียญธาตุดิน ห้าไม้เท้า The World ว้าว The Star ค่ะ ห้าถ้วย เด็กถือถ้วยนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ขยาย เด็กถือถ้วย ว้าว ตัวตนของเขาเป็นราชาเหรียญค่ะ ธาตุดิน ตัวตนของคุณก็เป็นราชินีเหรียญเหมือนกันนะคะ คุณกับเขาเป็นธาตุดินกับธาตุดินก็ได้นะคะ หรือว่าธาตุไฟก็ได้นะคะ มีพลังงานของความเหมือนกันแต่มีความแตกต่างนะ คือ คุณกับเขาคนนี้มีปัญหาความขัดแย้งกันอะไรหรือเปล่านะคะ ความไม่เข้าใจการขัดแย้งกันอยู่ภายในจิตใจนะคะ ทางไกล The World ต่างชาติต่างภาษาทางไกลได้เลย และเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา เป็นคนที่ popular ดูดีมีเสน่ห์ดูมีความนิ่งมีความเป็นผู้ใหญ่ เพราะเขาเป็นราชาเหรียญนะคะ มี มีความคิด มากๆนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินนะคะ สามารถ support ดูแลคนรักได้ หรือเป็นระดับผู้นำผู้บริหารก็ได้ค่ะ เป็นคนต่างชาติทำงานเกี่ยวเกี่ยวพันกับต่างชาติ หรือว่าชอบการเดินทาง หรือว่าคนคนนี้เป็นคนที่ฟรีนะคะ เป็นคนที่อิสระ สามารถเดินทางทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ คือเป็นคนที่มั่นมั่นคงแล้วก็มั่งคั่ง นิ่งนะคะ ชิลๆสบายๆ สมถะ สมถะด้วยนะคะ ถ้าแต่งตัว เป็นคนที่มี สังคม มีเพื่อนฝูงที่ ที่เพื่อนฝูงรัก หรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ แต่งตัวทันสมัยคนคนนี้ค่ะ ถ้าอายุมากกว่าคุณมากก็ยังคงแต่งตัวทันสมัยดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย คือดูแลตัวเองดี ทำงานเก่ง แล้วก็เป็นคนรู้จักเก็บเงินนะคะ รู้จักใช้เงินอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนกับว่าคุณเจอเขาแล้ว แล้วมีเรื่องราวทำให้เสียใจกันเกิดขึ้น ห้าถ้วย ความเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว อะไรที่มันทำให้คุณกับเขาได้ขัดแย้งกันนะคะ เขารอคอยโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณนะ เขารอคอยโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง รอคอยโอกาสที่จะเดินทางมาหาคุณค่ะ เพราะอยากจะมาสาดหัวใจใส่คุณนะคะ อยากให้คุณเป็น คู่ของเขาอยากให้คุณเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง อยากให้คุณเป็นคนที่เขาเจอแล้วมีความสุขแล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ ปรับความเข้าใจพูดคุย ฟูมฟัก ฟื้นฟูสิ่งต่างๆ ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขา ให้เดินหน้าต่อไปได้ อยากได้มีโอกาสเข้ามาหาคุณ อยากขอโทษนะคะ อยากมีความสุขกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ The World ความสดใส การเปลี่ยนแปลง การขยับสถานะความสัมพันธ์ สู่สิ่งที่มัน มันคลุมเครือ หรือว่ามันมี มี มันมีปัญหาก่อนหน้านี้ ให้มันได้ได้มีความสุขสดใสเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปลุกทุกสิ่งทุกอย่างให้ ให้ ให้มีความสุขแล้วก็ให้เริ่มต้นกับสิ่งที่ดีๆ เพราะเขาคิดถึงคุณมาก คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันก็ได้ ทางไกลต่างชาติต่างภาษาอายุที่ต่างกัน แต่มีพลังงานบางสิ่งบางอย่างเหมือนกัน คุณกับเขารู้สึกว่ามี passion ของเคมีเข้ากันศีลเสมอกันนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานดินกับดินนะคะ คุณอาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่ คล้ายๆกันคุยกันถูกคอแล้วก็ลงตัว แต่อาจจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น แล้วก็มีอุปสรรคด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าความไม่ ความไม่เข้าใจในเรื่องของการคุย หรือว่า สังคมแต่ละฝ่าย ตัวตนของแต่ละคน เพราะเขาอาจจะนิ่งมากๆก็ได้คนคนนี้ เพราะเขามองความสัมพันธ์แบบอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง เป็นคนวัตถุนิยมนะคะ แล้วก็จะมีเหตุผลและมีความเป็นผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเขาจะ ค่อยๆใช้เวลา แล้วเขาจะไม่เอาความสัมพันธ์ที่เล่นๆหรือว่าอะไรมาเล่นกับความรู้สึกของเขา เพราะเขาเป็นคนที่มั่นคงนะคะ คุณก็มั่นคงและก็รักเดียวใจเดียวเหมือนกัน ต่างคนต่างรู้สึกว่า มีความอีโก้ซึ่งกันและกัน หรือว่ามีความแบบมีพื้นที่ของตัวเอง ดูๆส่องๆมองๆกันอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยิ่งมีความไม่เข้าใจก็ยิ่งรู้สึกว่า ต่างคนต่างนิ่งไปอะไรแบบนี้ก็ได้ นี่คือพลังงานของคนกองที่สองนะคะ คือไพ่สวยงามมากๆเลย ถ้าได้เจอแล้วมีปัญหาอะไรกันก็เดี๋ยวเวลาจะนำพาให้คุณกับเขาได้เข้ามาคุยและเคลียร์กัน แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ เพราะว่าเขารอคอยโอกาสที่จะเดินทางมาพบเจอกับคุณ แล้วก็อยากทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปต่อได้แบบมีความสุขอีกครั้งเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ คนกองที่สองนี่คือ topic ของเราวันนี้ สงกรานต์นี้ใครจะมาสาดหัวใจใส่คุณ รอคอยมาสาดหัวใจใส่คุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คนกองที่สอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่าสงกรานต์นี้ใครจะมาสาดหัวใจใส่คุณนะนะคะ ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะคะ อีกไม่กี่วัน เดี๋ยวเรามาดูซิ สงกรานต์นี้ใครจะมาสาดหัวใจใส่คุณคะ The Chariot ค่ะ หกไม้เท้า คนทางไกลนะคะ คุณอาจจะได้รับข่าว คราวจากคนทางไกล ธาตุไฟ ต่างชาติก็ได้ แล้วก็คนนี้เป็นคนที่มีความ มีอีโก้ มีความเป็นผู้นำ ทำอะไรต้องดูดีนะคะ ดูเก๊กๆ ดู show off สักหน่อยหนึ่งนะคะ ชอบทำ คือเขาอยากทำให้ฝ่ายหนึ่งภูมิใจ ทำไมต้องมีอีโก้ เพราะว่าเขาเป็นราชาไม้เท้าธาตุไฟ แล้วก็ธาตุลมในตัว King of Wands นะคะ แน่นอน คนคนนี้เขารอคอยการเดินทางมาสาดหัวใจใส่คุณมากๆเลยทีเดียว เขาเป็นราชาไม้เท้าผู้ทรงอิทธิพลนะคะ มีความเป็นผู้นำสูง ทำงานเก่ง บ้างานถึงบางท่านถึงขั้นบ้างานหมกมุ่นอยู่กับงานมากๆเลยทีเดียวนะคะ มีเหตุผลมากๆ ใช้ตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำเข้ากับคนอื่นได้ดีนะคะ และคือเป็นคนมีเสน่ห์บุคลิกภาพดี ดูเท่ ดูหล่อนะคะ friendly ดูดี มีเสน่ห์ ดูองอาจนะคะ มีความอีโก้ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ทางไกลต่างชาติได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากัน เขารอคอยมาเจอคุณมากๆเลยนะ แล้วก็อยากเข้ามาชนะหัวใจของคุณด้วย อยากเข้ามาทำให้คุณภาคภูมิใจในตัวตนของเขาด้วยนะคะ อยากเข้ามาปรับความเข้าใจพูดคุยระหว่างคุณกับเขานะคะ ไม่ว่าก่อนอันนี้มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก้าวดาบ ความคิดมาก ความไม่สบายใจ นอนไม่ค่อยหลับ นะคะ เพราะเขาอาจจะเข้ามาหนึ่งเหรียญ เข้ามาขอโทษคุณ เข้ามาขอพัฒนาความสัมพันธ์ เข้ามา offer ดูแลให้ของขวัญคุณด้วย สาดหัวใจไม่พอนะคะ เข้ามาขอโทษด้วย เข้ามาให้ของขวัญ offer อะไรดูแลคุณบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับข่าวคราวจากคนแดนไกล เขารอคอยการเดินทางมาพบเจอกับคุณ อยากที่จะเดินหน้าจีบกับคุณ อยากให้เรื่องราวความสัมพันธ์คุณกับเขามันมีความสุข มันได้มีความแบบ มีการประสบความสำเร็จ เอาชนะหัวใจของคุณให้ได้ จะเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณยังไง เพราะว่ามันเป็นสองเหรียญนะคะ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มัน มัน เดินคู่กันไปต่อได้ แบบที่ไม่มีปัญหาอะไร เขามีความกลัว มีความกังวลคิดมาก เพราะอะไร เพราะเขาห่างไกลจากคุณ และเขารู้สึกว่าถึงเขาจะมีความกลัวและความคิดมากความกังวลนะ แต่เขาก็ไม่ถอยง่ายๆค่ะ สามไม้เท้า ด้วยความที่ว่าบุคลิกเป็น King of Wands จะจีบคุณ จะเข้าหาคุณ คิดเยอะ วางแผนดี ฉลาด เข้าหาอย่างแน่นอน แล้วก็จะจีบให้ได้ด้วยนะคะ ไม่ถอยง่ายๆด้วย ไม่ได้มาเล่นๆด้วยนะคะ หกไม้เท้าอยากที่จะเข้ามา ได้รับชัยชนะ ฉันจะมาสู้หัวใจฉันให้ได้ ฉันจะมาสาดหัวใจนี้ให้เธอนะคะ รอคอยแต่เธอเท่านั้นเลยทีเดียวนะคะ คุณอาจจะได้รับของขวัญอะไรพิเศษจากเขาคนนี้ก็ได้นะคะ สองเหรียญ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเยอะบ้างงานหรือว่าอะไรมากๆก็ได้ แต่สองเหรียญเหมือนกับว่าการ handle การจัดการนะคะ อะไรที่ต้องจัดการก่อนดูแลก่อน หรือว่าหน้าที่การงานเขามีเยอะมากมาย เพราะเป็นคนคิดมากคิดเยอะด้วย แล้วก็เป็นคนจริงจังด้วยเหมือนกัน ในบางทีบางครั้ง ปัญหาอะไรเข้ามารุมเราค่ะ อาจจะต้องแบบ นิ่งเงียบแล้วก็ใช้เวลาคิดการจัดการไปก่อน ด้วยเขา ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่วิสัยทัศน์กว้างไกลมองการไกล คาดการอะไรไว้ก็เป็นอย่างนั้นในเรื่องของการทำงานเก่งและมีความสามารถมากๆนะคะ คนคนนี้เฝ้ารอคอย มาสาดหัวใจใส่คุณจริงๆนะคะ King of Wands แล้วก็ไม่ถอยง่ายๆด้วยนะคะกำลังคิดหาวิธีจะเข้ามาหาคุณยังไงนะคะ เพราะว่าความรู้สึกของเขามันยังมันยังมีอยู่จนเติบโตขึ้นทุกวันนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีการเจริญเติบโตขึ้นทุกวัน ความสุขที่มันยังคงรอคอยอยู่ทุกวันทุกวันนะคะ อาจจะเป็นจังหวะช่วงดีๆ ที่จะเข้าหาคุณ ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ คนกองที่สามก็ประมาณนี้ สงกรานต์นี้ใครจะมาสาดหัวใจใส่คุณนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ